สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปอนด์ รุ่งรัตน์ประกาศลดราคาบ้านหนึ่งล้านหาเงินรักษาแม่พี่สาวป่วยหนักถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ใครหลายคนได้ยินชื่อต้องรู้จักกับปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญนักแสดงละครแนวจักรจักรวงวงที่ล่าสุดโดนมรสุมชีวิตซัดกระหน่ำจนต้องโพสต์ขายบ้านหั่นราคารอบสองหวังนำเงินมาแก้ไขปัญหาชีวิตโดยปอนด์ รุ่งรัตน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้ว่าประกาศขายบ้านลดราคาตามอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาแนะนำเหลือเจ็ดล้านห้าแสนบ้านเดี่ยวรัศาพักเลนวัชรพลวัชรพลรัตนโกสินทร์คลองถนนสายไหมกรุงเทพแปดล้านห้าแสนลดหนึ่งล้านขายเจ็ดล้านห้าแสนบาทขายบ้านเดี่ยวสองชั้นแปดสิบตารางวาสี่ห้องนอนห้องน้ำในตัวสองห้องนอนสามห้องน้ำสองห้องนอนมีห้องน้ำในตัวแยกโซนเปียกโซนแห้งห้องครัว built-in ครัวนอกครัวในสองครัวแอร์ห้าเครื่องจอดรถได้สองคันสิ่งอำนวยความสะดวกสโมสรคลับเฮาส์กล้องวงจรปิดเดินทางสะดวกสู่ทุกจุดหมายด้วยหลากหลายเส้นทางเช่นทางด่วนฉลองรัชรามอินทราวงแหวนถนนพหลโยธินถนนรามอินทราถนนวงแหวนแวดล้อมด้วยสถานที่สำคัญใกล้เคียงได้แก่ห้างสรรพสินค้าอาทิแฟชั่นไอซ์แลนด์เซ็นทรัลรามอินทราคริสตัลพาร์คโลตัสคาฟูโรงพยาบาลอาทิโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลสินสยามโรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัลโรงเรียนได้แก่โรงเรียนเลิศล่าเกษตรนวมินทร์โรงเรียนโชคชัยครูเกียวโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศโรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์โรงเรียนบดินทรเดชาโรงเรียนสตรีวิทยาสองทั้งนี้เหตุผลที่ปอนด์ รุ่งรัตน์ประกาศขายบ้านหลังนี้เจ้าตัวเปิดเผยเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ผ่านมาป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานได้จากนั้นเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซ้ำทำให้สามปีที่ผ่านมาไม่มีรายได้เข้าบ้านขณะเดียวกันในบ้านก็มีแม่อายุเจ็ดสิบกว่าที่ป่วยเป็นเบาหวานกับพี่อีกสองคนที่หนึ่งในนั้นป่วยอีกคนไม่ได้ออกไปทำงานเพราะต้องคอยดูแลคนในครอบครัวนอกจากนั้นก็ยังมีญาติญาติและลูกน้องที่เธอต้องรับผิดชอบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ